อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอการสอนของคุณครูกาซาอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งในคาบนี้นะคะ เป็นคาบของรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผสมคำหนูทำได้นะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ ค่ะและในคาบนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการผสมคำนะคะ แต่ว่าจะเป็นการผสมคำแบบไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรามาทวนของคาบที่แล้วกันหน่อยนะคะ คาบที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดกันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนประกอบของการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดก็จะต้องมีพยัญชนะต้น มีสระและวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เมื่อนำมาผสมกันก็จะได้เป็นคำต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนในวันนี้นะคะเราก็จะได้มาเรียนในเรื่องของการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นการนำพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวสะกดมาผสมกันนะคะ แล้วเกิดเป็นคำต่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการผสมคำด้วยคำที่มีตัวสะกดเนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ซึ่งการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระนะคะ วรรณยุกต์นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสะกดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการผสมคำที่มีตัวสะกด ก็จะต้องมีพยัญชนะต้น มีสระ มีวรรณยุกต์ และมีตัวสะกดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการผสมคำที่มีตัวสะกดกันนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูให้นอหนูมานะคะ ต่อไปคุณครูให้สระอะไรคะ สระอ ต่อไปคุณครูให้งองู และสุดท้ายคุณครูให้ไม้โทมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวไหนเป็นพยัญชนะ ตัวไหนเป็นสระ ตัวไหนเป็นวรรณยุกต์ และตัวไหนเป็นตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวแรกนอหนูเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ต่อไปสระอ เป็นสระใช่ไหมคะ และงองูเป็นอะไรคะ งองู เป็นตัวสะกดถูกต้องค่ะ และไม้โทก็คือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนำพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์มาผสมรวมกันก็จะได้คำว่า อ่านว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าน้องนั่นเองนะคะ ซึ่งให้นักเรียนสังเกตดูว่าตอนนี้ คำที่เราผสมเนี่ยจะมีเพียงแค่1พยางค์ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะตัวอย่างที่2ครูให้ตัวอะไรมาบ้าง ลองดูพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูให้ทอทหาร สระอะไรคะ สระเอ งองู และไม้เอกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าตัวไหนเป็นพยัญชนะ เป็นสระ เป็นตัวสะกด และเป็นวรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ทอทหารกันก่อนนะคะ ทอทหารเป็นพยัญชนะต้นนะคะ สระแอ เป็นสระนะคะ และงองู งองูอยู่ข้างหลังเป็นตัวสะกดถูกต้องค่ะ และไม้เอกก็คือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเรานำพยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์ที่คุณครูกำหนดมาผสมรวมกันก็จะได้เป็นคำว่า อะไรคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย คำว่าแท่งนั่นเองนะคะ ซึ่ง การผสมคำในข้อนี้ก็ยังอยู่ที่1พยางค์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ โอเค ตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณครูจะให้คำว่าอะไรบ้าง นักเรียนลองสังเกตนะคะ พื้นที่ว่างที่คุณครูจะเติมพยัญชนะสระและตัวสะกดมีอยู่2ส่วนใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณครูจะให้ตัวอะไรมาบ้างนะคะ บอใบไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปสระอะไรคะ สระอา นอหนู ไม้โท มอม้า สระเอือ และงองูนะคะ แสดงว่าข้อนี้มีกี่พยางค์คะ มี2พยางค์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรามาทำพยางค์ที่1กันก่อนนะคะ เรามาดูที่บอใบไม้กันก่อนนะคะ บอใบไม้เป็นอะไรคะ บอใบไม้คือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ สระอาก็คือสระใช่ไหมคะ นอหนูคือตัวสะกดนะคะ ไม้โทก็คือวรรณยุกต์นะคะเดี๋ยวเรามาเขียนพยางค์แรกกันก่อนนะคะ เมื่อนำบอใบไม้สระอานอหนูและไม้โทมาเขียนผสมกันก็จะได้คำว่า ถูกต้องค่ะคำว่าบ้านนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพยางค์ที่สองนะคะ มอม้าคืออะไรคะ มอม้าคือพยัญชนะต้นถูกต้องค่ะ สระเอือ ก็คือสระใช่ไหมคะ และงองู อยู่ข้างหลัง ก็คือตัวสะกดนั่นเองค่ะ ถูกต้องอ่ะ เมื่อเรานำมอม้าสระเอือและงองูมาเขียนผสมกันนะคะ มาผสมคำก็จะได้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะคำว่าเมืองนั่นเองนะคะ แสดงว่าการผสมคำในข้อนี้มีสองพยางค์นั้นก็คือคำว่าบ้านเมืองนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำได้หมดนะคะ3ข้อที่คุณครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นะคะ ถ้านักเรียนทำได้ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันนิดนึงนะคะ การผสมคำนะคะ ถ้านักเรียนผสมคำแล้วมีความหมายเราจะเรียกว่าคำนะคะ แต่ถ้านักเรียนผสมคำแล้วไม่มีความหมายเราจะเรียกว่าพยางค์นั่นเองนะคะ ซึ่งการผสมคำคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือพยัญชนะต้นสระและวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ เราเรียนในเรื่องของการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ถึงจะเป็นการผสมคำที่มีตัวสะกดนะคะ หลักๆเลยก็จะต้องมีพยัญชนะต้น มีสระที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวสะกด และสุดท้ายคือวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อนำพยัญชนะต้นสระตัวสะกดและวรรณยุกต์มาผสมรวมกันนะคะ เราก็จะได้ คำที่ผสมกันที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนทำนิดนึงนะคะ เป็นการระบายสีนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะชอบนะคะโอเค ซึ่งภาระงานวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 22 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องผสมคำหนูทำได้นะคะ โดยให้นักเรียนระบายสีลงในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถส่งงานใต้โพสต์รายวิชานี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ นั่นก็คือจสวป2นะคะ โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยกับคุณครูกะซะนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเพิ่มความรู้ในตัวของนักเรียนเองนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ